ว่าแล้ว ดูหน้ามันดิ อุ้ยโอ้โห โอ้ย ต้องระเบิดตะบ้างใช่อย่างเงี้ย มีอะไรในบ้านหลังเนี้ย เฮ้ย รู้แล้วว่ามีคนอยู่ ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Zompiercer ใน part ที่ 2 แล้วนะครับทุกคนเมื่อ part ที่แล้วนะครับเราก็ได้ออกจากโรงจอดรถไฟมาแล้วนะครับเราจอดอยู่ข้างทางและกลับไปเข้าไปค้นทางด้านในนะผมว่าต้องมีบ้านแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวรอให้เช้าก่อนเนาะตอนนี้มันกี่โมงละอันนี้6 โมงแล้วนะครับเราจะไม่ลงไปนะเพราะมันมืดมืดมากเลยทีเนี้ยกำลังจะหาวิธีการซ่อมนะมันซ่อมยังไงใครรู้บอกผมทีนะใครรู้วิธีการซ่อมบอกผมหน่อยนะครับไม่งั้นต้องคราฟใหม่ตลอดเลยเนี่ย เก็บได้ไหมแล้วก็เอานี้มาเอาไอ้นี่มา คราฟได้ไหม มันจะเพิ่มขึ้นไหมหลอดอะ เอ้ยได้นี่ว่า ได้ก็คือว่าไม้เบสบอลหลอดมันใกล้หมดใช่ไหมแล้วก็ เอามาคราฟเป็นตะปูให้มีตะปูเงี้ยมันก็หลอดมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก รีบไป12 ชั่วโมง เช้าพอดี อ่ะโอเคตายแล้ว โอ้บรรยากาศดีนะ วิ่งโคตรไกลหวังว่าในป่านี่คงจะไม่มีหมีนะ นั่นไงบ้านคนจริงด้วย คือถ้าลึกขนาดนี้ผมว่าต้องมีปืนแล้วนะงั้นนะ เหมือนกระสุนจะหาไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับก็ได้เยอะอยู่นะที่ drop มาแต่ว่าปืนน่าจะหายาก ถึงแล้วนะครับฮัลโหลมีใครอยู่ไหมเนี่ยบ้านหลังเนี้ย อุ๊ย โอ้โหเป็นห้องห้องอีกแล้ว โดนดักแน่เลยในห้องเนี่ย ถอยรอเลยถอยหลังรอก่อน มีไหม ไม่มีไม่มีเดี๋ยวขอเคลียร์บ้านก่อนนะครับทุกคน ปึ๊บ ไม่มี ก็ไม่มีอะไรด้วย เจอแต่กระสุน นี่อะไรอะเก็บได้หรอ ไม่ได้นี่นะ มีแต่กระสุนเพียบเลย เฮ้ยเหมือนจะเจอแต่กระสุนปืนปืนต้องมีแล้วล่ะข้างล่างเนี่ย โอ้ มันเอาแผงอิเล็กทรอนิกส์ได้เหรอเนี่ยไม่รู้ ปิดบ้านก่อนเสียวหลัง มีใครอยู่ไหมข้างล่างเนี่ย มืดจังอ่ะ ห้องสีแดงด้วย เราจะถืออาวุธ มีซอมบี้อยู่ข้างใน ได้อีกอันนึงเอาแจ๋ว เราเข้าไป ลุกแน่นอน คิดว่าน่าจะลุก มีแต่กระสุนปืน ไอ้ซีดี ทำอะไรได้บ้างอันนี้ ถือก่อนเลยคิดว่าน่าจะลุก นี่แน่ไม่ต้องรอให้ลุกตีแล้ว ไม่ต้องรอให้ลุกตีก่อนเลย ดูทรงแล้วน่าจะแบบตอนรอทีเผลอกำลังยืนหันหลังอยู่นี่คือสวัสดีมนุษย์ เหมือนเราจะได้กระดาษโน้ตมานะ อ๋อกระดาษโน้ตนี้จะเป็นของคนที่นอนอยู่ในห้องนี้แหละครับเขาบอกว่าระหว่างทางที่เขากำลังจะกลับเขาโดนซอมบี้ลอบทำร้ายมานะเขารู้ว่าเขาจะกลายเป็นซอมบี้นะเขาก็เลยมาขังตัวเองไว้ในห้องนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับที่รถไฟก่อนไม่น่าจะมีหลังอื่นแล้วเนาะคิดว่าน่าจะมีแค่นี้ ถ้ามีแค่นี้เราจะได้ออกเดินทางกันต่อนะครับ น่าจะมีแค่นี้แหละ ไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันสามารถตัดไม้ได้หรือเปล่าต้นไม้เยอะขนาดนี้ เก็บได้ไหมไม่น่าจะได้นะ โอเคออกเดินทางกันต่อครับ อ่ะติดแล้ว เราจะวิ่งช้าๆนะเผื่อเจอของนะจะได้แวะฟาร์มก่อน เราไปดูน้ำมันก่อนเหลือเท่าไหร่ละ ยุบไวเนี่ยเรามีน้ำมันกี่ถังเอง3ถังปะ3ถัง นั่นไงบ้านอยู่ฝั่งนู้น รถไฟน่าจะโค้งไปนะใช่ มีสะพานข้ามไปอยู่ฝั่งนั้น ข้างหน้าเป็นหมู่บ้านของชาวประมงเล็กๆฉันหวังว่าพวกซอมบี้จะยังไม่สามารถไปถึงที่นี่ได้นะ เขาคงจะเข้าไปค้นแหละ โอ้หมู่บ้านใหญ่ด้วยสิ เราจอดป้ายหน้านี่แหละ ไม่เหลือแล้วครับซอมบี้ยืนเฝ้าแล้ว ดับเครื่องก่อนครับให้ดับเครื่องด้วย Energy Drink เหรอ อ๋อเครื่องดื่มชูกำลัง จอดอย่างนี้ลงยังไง ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับบ้านหลังนี้ เนี่ยถังเนี่ยมันเหมือนจะเอาไปได้นะ เฮ้ย ยังไม่รู้ตัว เอาไปเล่นข้างหลังมัน เราต้องเผื่อสูงๆหน่อยถ้าเกิดจิ้มต่ำแล้วมันโดนหัวนะไอ้มันโดนคอ เฮ้ยนี่ไงถังน้ำมันเยอะ มันเป็นถังน้ำมันเปล่าหรือเปล่าวะอันนี้ ว่าคงไม่ตื่น เพิ่งหันนะ นี่แน่ ค่อยๆหลอยไปนะ นอนไปก่อนนะอย่าเพิ่งตื่นนะ เฮ้ยอ่ะโอเคอันนี้ตายแล้ว อย่าเพิ่งหัน เงียบๆ โอ้มันเยอะว่ะที่เนี่ยซอมบี้เพียบเลย ทำเล่นเยอะเนี่ยดีนะดีที่มันมองเห็นไม่ค่อยไกลนะ นี่ตกใจนึกว่าโดนต้มอีก หมู่บ้านใหญ่ขนาดนี้มันต้องมีปืนอะ เพิ่งหันมา โอ้เสียงปิดเปิดคือมันดังมาก เสียงอะไรใครร้องอะไร เฮ้ยยืนอยู่เฉยร้องทำไมเนี่ยตกใจหมด ตรงนี้น่าจะมีของ บ้านหลังนี้แบบแปลกๆนะมันต้องมีอะไรแน่เลย โอ้ต้องใช้พลั่ว เดี๋ยวเราต้องคงต้องกลับไปคาพลั่วมาก่อนนะ นี่กี่โมงละ3 โมง 4 โมงละ สงสัยวันนี้น่าจะค้นไม่หมดเดี๋ยวกลับไปนอนคืนหนึ่งแล้วก็ค่อยมาค้นใหม่เนาะ เอาคร่าวๆไปก่อนเก็บพวกมันไปก่อนเอาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เขายังไม่รู้ตัวปึ๊บ นี่แน่ ดีนะที่มันไม่ค่อยขยับเรียกว่ามันไม่ค่อยเดินอะ ไอ้นี่ดีหว่าไอ้ซอมบี้ตัวนั้นนี่หว่า ไอ้ตัวกระโดดเหย่งๆอะ ที่วิ่งไวๆอะ ใช่ไหมใช่ดิ นี่แน่จริงด้วยใช่จริงด้วย เฮ้ย เฮ้ย โอ้เกินไปเองอะ ปกติมัน2 ทีนะไอเนี่ย เดี๋ยวรีบค้นบ้านหลังนี้ก่อนดูเหมือนจะเริ่มมืดนะ มันไม่ค่อย น่าเสี่ยงมันมืดเกินเดี๋ยวมันเปิดไฟฉายไม่ได้ มีอะไรในบ้านหลังเนี้ยเฮ้ย โอเครู้แล้วว่ามีคนอยู่ เข้ามาช่วยเปิด มาออกมานี่ เนี่ย รู้แล้วว่ามีคนอยู่ อืม อยู่กันกี่คนบ้านหลังเนี้ย อยู่คนเดียวเนาะโอเค กี่โมงละ4 โมง เดี๋ยวเราจะเคลียร์รอบๆให้หมดก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปหลังนี้หลังสุดท้ายหลังนี้มันต้องมีอะไรแน่เพราะมันอยู่กลางน้ำมันแปลกๆอีต้มได้ไหมเนี่ยกากาเนี่ย นี่ เออ เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย อืม อืม เออ ชอบไม้เบสบอลอัปเกรดตัวเนี้ย ระยะมันได้ นี่มานี่มาทางนี้เร็ว เนี่ย เนี่ย นี่เลย อันนี้พี่โดดเหย่งๆมานี่ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันหลบเว้ยมันหลบ นี่นะมันหลบ มันไปตีประตูบ้านนะฝั่งนั้นนะ เออว่ะมันไปตีประตูบ้านฝั่งนี้ ออกมา เอ้ามันไปตีฝั่งไหนวะเนี่ย มานี่เร็วๆ อ๋อ มานี่มานี่ เออ ออกมาได้แล้ว เออ เดี๋ยวมันมืด ไม่ลุกเนาะ ไอ้มีของดีปืน ไม่มีปืนแต่มีระเบิด ลุกไหมเนี่ย ไม่ลุก อันแน่ ยังไม่รู้ตัว เอ้ยแน่ คนตั้งดังยังไม่รู้ตัว ข้างนอกเริ่มมืดแล้วว่า โอเคเราจะวิ่งแล้วนะครับมันมืดแล้วมันมืดแล้ว กี่โมงโอ้ย จะ6 โมงแล้ว ไม่รู้ว่า ถ้าเรานอนตอนเช้ามามันจะตื่นขึ้นมาอีกไหมเนี่ยพวกเนี้ย แล้วก็ กินน้ำก่อน กินข้าวกินน้ำครับแล้วก็เดี๋ยวนอนครับพรุ่งนี้ไปค้นต่อเนาะ12 ชั่วโมง ตรงนี้เราก็จะไปที่ stamina เหมือนเดิมครับเดี๋ยวจะอัพอันนี้ให้ได้10ก่อน แล้วต่อมาเดี๋ยวเราก็จะอัพพวกเลือดขึ้นนะ ไม่ตื่นไม่ตื่นโอเคโอเค หรือว่าแบบเช้ามาตื่นขึ้นมาอีกได้หวดอีก โอ้มันเยอะมันเยอะว่ะ อย่านะลูก นี่แน่ มันมีตัวหนึ่งมันตีประตูบ้านอยู่มันเข้าไปยังตัวนี้ พังประตูบ้านไปแล้วด้วย อันนี้ นี่ข้าวของเสียหายหมด ทุบประตูบ้านทำไมเนี่ย ลองก่อน นี่เนี่ย โอเคไม่ตื่น ตื่นแน่เลยไว้ตัวเนี้ย เทสก่อน โอเค มีไหมเนี่ย ไม่มีเนาะปิดไปก่อน เฮ้ยนั่นไง นี่แน่ อืม อืม ชอบยืนแอบในบ้าน บ้านแถวนี้เขาไม่มีปืนกันบ้างเหรอ พี่หยงพี่หยงมานี่ นี่แน่เอาไอ้นี่มาทำไม ทีละตัวดิ อืม อืม มัน อยู่ก็ตาดีเฉยเองเนี่ย มานี่ อืม เออ เราน่าจะตกแต่งตู้ได้แล้วนะเนี่ย ตู้รถไฟอะนะ รถไม้น่าจะเยอะละ เฮ้ยตกใจ โอ้ยไปนั่งทำไมตรงนั้น ตกใจหมด อืม อ๋อโอเคหลังนี้ค้นไปแล้วนะครับ งั้นก็เหลือแค่หลังนู้นป่ะ เหลือหลังตรงนี้แล้วก็ก็เหลือริมน้ำละ นี่หลังนู้นอีก มานี่มานี่ อืม หลังนี้ก่อน ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม เฮ้ย จะมียืนมองอยู่ด้วยแหละมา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  เดินทะลุประตูมาเฉย อืม ไม่เคยมีของอะไรเลยเว้ย ลุกเปล่า ลุกเปล่าไม่ลุก อันแน่เนียนด้วยนะ นี่แน่ เนียนจัด บ้านหลังนี้แปลกๆต้องมีของแล้วป่ะ พี่หยงพี่หยง ไม่กล้าเข้าไปเตียวมันนะไม่น่าจะเตียวมันได้ จริงด้วยมันเตียวไม่ได้ เตียวไม่ได้เตียวไม่ได้ เหมือนไอ้พวกนี้มันเตียวไม่ได้อะมันเหมือนมันรู้อะพอเข้าไปใกล้มันก็กระโดดออกมาหาเลยเหมือนไอ้ตัวที่ ไอ้ตัวอ้วกอะ พอใกล้ถึงปุ๊บแม่งกระโดดออกมาหาเลยหันหน้ามาจ้าเอเลย ไม่มีเนาะ ฮัลโหล ชั้นสองต้องมีแน่นอน ฮัลโหลเอ้ยมามุมนี้อีกอะ อันแน่มุมเนี้ยอันนี้ล่ะ ชอบดักไงเข้าไปมันว่าแห่ใส่ไง ทำให้ตกใจ นั่นไงมันแห่จริงด้วย โอ้โห มึงไปอยู่ตรงไหนมาเมื่อกี้ทำไมไม่เห็น ไปอยู่ตรงไหนวะ อ๋อมันนั่งอยู่ มีแต่ไอ้นี่นะมีแต่กระสุนนะ น่าจะหมดแล้วมั้ง ขอดูหลังนี้ก่อนดูแปลกๆนะหลังนี้ เฮ้ย ซอมบี้อะไร ไม่ใช่ละถ้าแบบนี้ไม่ใช่ละทุกคน กี่โมงละอ่ะเพิ่ง9 โมงไอ้นี่ซอมบี้อะไร พี่แท้งแน่เลยใช่ไหมเนี่ยพี่บึกไปเนี่ย ฮัลโหล ตัวเบอเริ่มเลยอ่ะ มันเอาแน่ปะ เฮ้ย เฮ้ยลบ ว่าแล้ว ดูหน้ามันดิ อุ้ยโอ้โห กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วจริงด้วยมันบึก วิ่งก่อนวิ่งก่อนมันบึก หลบกันหลบกันหลบ กันหลบกันมันเดี๋ยวมันวิ่งชน ก่อนถอยก่อนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอเค ขอ ต้องเล่นตอนมันวิ่งนะ โอ้โห เล่นกูแล้วเล่นกูแล้ว ตัวนี้ต้องปืนนะ ไหวไม่ไหว ถอยก่อนถอยก่อน ขอหาที่เพิ่มเลือดก่อน ก่อนขอเพิ่มเลือดก่อน มันโหดมันโหด ตัวนี้ต้องธนูนะถ้าเป็นไปได้นะนี่ขนาด stamina เยอะเนี่ย craft ได้ไหม bandage เนี่ย อ๋อมันต้อง craft โต๊ะไอ้นี่นี่หว่าไอ้โต๊ะยา ขวดแก้วไม่ได้วะ งั้น craft ธนูได้ไหม อ่ะงั้นเอาธนูมาลองก่อน มาขอดูสภาพธนู ไหวไหมนะธนูเนี่ย คือเราไม่เหมาะกับการ ถ้าสู้กับไอ้เจ้าตัวเนี้ยไม่เหมาะกับการเข้าใกล้ครับต้องเว้นระยะห่างไว้ เพราะมันไอ้นี่ใช่มันวิ่งชนใช่ไหมเรายังพอหลบมันได้อะ เล็งไงวะเนี่ย ศูนย์เล็งอยู่ไหนก่อน อ่ะเอาแบบนี้แล้วกัน พี่ไม่ต้องมาตามตุ๊ด โอ้ย ต้องระเบิดตะบ้างถ้าอย่างเงี้ย อ่ะ บอกเลยว่าต้องมีปืน ต้องมีปืนเท่านั้น ธนูมันยิงยังไงวะตูดเล็งอะมันต้องเล็งตรงไหนเนี่ยไอ้ธนูเนี่ย นี่เหรอหัวน็อตหัวตะปูเหรอ ใช่ไหม หัวตะปูที่หัวตะปู พูดถึงว่าถ้าใช้ธนูอ่ะมันก็คุ้มนะเพราะว่าถ้าเรายิงโดนนะเราสามารถเก็บลูกธนูกลับมาใช้ใหม่ได้นะแต่มันเล็งยากไง อ่ะไม่ลุกเนาะ จริงๆนะที่นี่มันดูแปลกๆนะเหมือนมันเป็นฐานอะไรสักอย่าง นี่เนี่ย หวังว่าคงไม่เจอมันอีกนะ เอ้า เสียดายของไหมเนี่ย ไปไหนก็ไม่รู้ โอ้โหไม่ใช่แล้ว โอ้โห แบบนี้เหรอ มันต้องประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ย อ้าว เอ้า จะลองทำไมมันเปลืองธนูไหมเนี่ย ไอเนี่ยเหมือนจะลุก ค่อยเนี่ยแล้วก็หวดไปเลย อ่ะไม่ลุกเว้ย นี่แน่กูว่าแล้วมึงต้องลุกต้องมีตัวลุกมั้งอะ มาแบบเมื่อกี้อีกตัวหนึ่งก็ไม่ไหวนะเนี่ย อย่ามีอีกตัวนะ เฮ้ยกูว่าแล้วมันต้องมีจริงด้วย แต่ธรรมดานะ มานี่ นี่แน่ ไอ้แบนเดดมันคราฟยังไงนะเนี่ย มันรู้สึกว่ามันจะไม่ มันหายากอยู่นะมันใช้เศษผ้าใช่ไหมในการคราฟแบนเดดครับ โอเคตรงนี้น่าจะเคลียร์แล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรนี่หว่า มายืนเฝ้าอะไรวะตัวใหญ่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหลังนี้เลยนะ มันดูแปลกๆเว้ยงั้นแป๊บนึงขอหลังนี้ก่อน เราต้องเคลียร์ให้หมดก่อนแล้วก็เข้าไปทีเดียวเลยหลังสุดท้ายอ้าว อัดมาทำไมเนี่ย สองตัว โอ้สวัสดีพวก มีอะไรในนี้ซ่อนอะไรไว้ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า นี่เขานอนอยู่หรือเปล่า ชอบแอบลุกซะด้วยสิ ไม่ใช่เว้ย เฮ้ยอะไรอยู่ตรงไหนอีก ตกใจหมด ทุบทีตีลังกาเลย โอเคก็สำหรับเกม Zompiercer นะครับจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับทุกคนไว้ต่อ part ต่อไปนะครับผมว่ามันต้องมีประเด็นมันแปลกๆบ้านหลังเนี้ยมันต้องมีประเด็นแน่นอน เดี๋ยวไว้ part ต่อไปนะเดี๋ยวเราเข้ามาค้นที่นี่กันครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ใน part ต่อไปครับ